สวัสดีครับ ผมนุรถไถมือสองนะครับ วันนี้มี KUBOTA L สองพันหก มานำเสนอ เป็นรถเก่าญี่ปุ่น ไม่เคยผ่านการใช้งานในเมืองไทยเลย เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ เพลาเดียว ยางฮะยางดี ยางดีสี่เส้นเป็นยางติดรถมาจากญี่ปุ่น เบาะนี้เป็นเบาะเดิม เอ้ย เบาะนี่ผมเปลี่ยนมาแล้ว <laughs> ผมพูดผิดอ่าเบาะนี่ผมเปลี่ยนมาแล้วเบาะเดิมมันขาดเออ แจ้งก็แจ้งผิดนะ พวงมาลัยแน่นดีคันนี้อ่ะลองหมุนพวงมาลัยดูไล่ไล่จากช่วงหน้าไปเลย แน่นดีแน่นดี วนดูรอบๆแขนนี่ แขนสวย แขนหลังไม่มีมานะมีแต่แขนยก มันมีมาแค่นี้เลย ดูรูสลัก รูสลักกลมๆสวยๆมีรอยลากเทรลเลอร์ พี ที โอ ไม่เคยใช้งาน แห้งๆคันนี้ เบาะนี่เบาะผมเปลี่ยนให้ใหม่ ดูกำลังเครื่องมือ เป็นกำลังเครื่องมือเก่าเก่าญี่ปุ่นนะติดรถมา ยาง สวยๆ ไปเปิดฝาโปร่ง ฝาโปร่งดูเครื่องกันเลย ชุดกรอง หม้อแบตหม้อแบตมีให้คันนี้แต่เดี๋ยวอันนี้เป็นหม้อแบตผมเดี๋ยวผมหามาให้ใหม่ สี่สูบนะเครื่องยนต์สี่สูบ เครื่องยนต์สวยๆ ท่อเดิมด้วย พามาชมเครื่องยนต์ฝั่งนี้กันครับ เครื่องยนต์สี่สูบ เดี๋ยวลองติดเครื่องให้ดู อ่ะเฮ้ยลองขึ้นไปติดเครื่องหน่อยดิ test test เดี๋ยว test เลย น้ำน้ำเติมเนี่ย มะน้ำผมล้างแล้วนะ ล้างมะน้ำใหม่ เปลี่ยนฝามะน้ำให้ นะ ล็อกเบรกหน่อยล็อกเบรกหน่อย อ้าวก็แบตหลวม อืม อ่ะ เผาหัวยังเผาหัวกันเมื่อกี้ข้อแบตหลวมเผาหัวไม่ได้ เดี๋ยวรถรถติดง่าย ปล่อยเดินเบาปล่อยเดินเบา อ่าฟังเสียงเดินเบาเพราะๆ เร่งหน่อยขอเร่งหน่อย น้ำหมุนวนปกติ อ่ะเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย เบิ้ลอีกเบิ้ลอีก พอพอ เครื่องดีอันนี้เครื่องดีสตาร์ทง่ายมากเลย อ่ะ เดี๋ยวให้ชม พี ดี โอ ขอ พี ดี โอ หน่อยไล่เกียร์เลย พี ดี โอ มีทั้งหมดสี่เกียร์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่พอ อ่ะยกหางให้หน่อย หางยกขึ้นได้อันนี้ อันนี้วางอ่ะยกขึ้น ยกขึ้นเลย อ่ะนี่แหละวาง ยก มันยังยกไม่สุดเลย ยกหน่อยยกหน่อย อ่ะปิดหลังเครื่องมือ เออมันมันต้องยกอย่างนี้ อ่ะนี่ยกสุดแล้ว อ่ะวางหน่อย อืม วันนี้มันแฉะฮะแฉะ เดี๋ยวให้ช่างเขา ลองถอยเข้าไปเก็บ ปิดกัน เดี๋ยวปิดฝาโปร่งแป๊บอ่ะปิดฝาโปร่งอ่ะมีตัวล็อกมันล็อกกัน มีตัวล็อกสองข้าง อืม เบิ้ลให้ฟังหน่อยเบิ้ลให้ฟังหน่อย เบิ้ลหน่อย เสียงเพราะมากเสียงเหมือนรถยนต์เลย อ่ะเบิ้ลหน่อยดูควันขาวเบิ้ลใหม่ แรงมากครับคันนี้ เหมาะกับการใช้ในไร่ในสวนตัดหญ้า คันนี้ผมว่าไถไหวอะ ไถได้สบายๆอะยี่สิบหกแรง เอารถลงหน่อยรถหน่อย อ่ะ เคลียร์พื้นที่อยู่เมื่อกี้มอไซค์ขวางทางจอดอ้าวถอยหลังให้ดูหน่อย มีถอยเก็บฮะเกียร์ท้ายแน่นๆเงียบๆ ถอยเก็บถอยเก็บ อ่ะจะเหยียบหลังเครื่องมืออยู่แล้วแจะอ่ะเบิ้ลหน่อยเฮ้ยตั้งตั้งใหม่ จอดไม่ตรงเลย อ่ะลองลองลองเดินหน้า อืมโอเคเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยก่อนดับ แรงแน่นอนคันนี้ถูกใจวัยรุ่น แรงแน่ โอเคดับเครื่องดับเครื่อง แจ๋วแน่อ่ะสตาร์ทไม่ได้ติดง่ายฮะติดให้เขาดูหน่อยติดง่ายๆถ้าแบตไม่หลวมนะ
แบตหลวมอีกแล้ว
โอเครถมันติดง่ายผมคันนี้ติดง่าย